สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้ Demand Supply Zone คู่กับ Indicator ที่ชื่อ Volume Profile นะครับ เพื่อให้การใช้งาน Demand Supply ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการเทรดมากขึ้นนะครับ เทคนิคที่เรียบง่ายและก็ใช้กันอย่างแพร่หลายอย่างหนึ่งก็คือ Demand และก็ Supply Zone ใช่ไหมครับ แต่ว่าเนื่องด้วยบ่อยครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องเจอ Demand Supply Zone ใกล้กันหลายโซนนะครับทำให้นักเทรดเนี่ยเกิดความกังวลในการเทรดนะครับ ตามแสดงในรูปนี้นะครับอ่าแล้วก็ถ้าเกิดเราไปเทรดทุกโซนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิด เอส แอล ติดกันได้บ่อยครั้งนะครับ หรือว่าส่งผลต่อค่า win rate ของเรานั่นเอง จากปัญหาตรงนี้นะครับอ่าอันนี้คือผมก็จะมีเทคนิคที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถคัดกรองโซนได้ดีขึ้นอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการใช้ indicator ที่ชื่อ Volume Profile เข้ามาช่วยคัดกรอง Demand แล้วก็ Supply Zone นะครับ โดยการอาศัยเลือกโซนที่มี Volume ที่สูงสุดในการเข้าเทรดนะครับ โดยส่วนมากเวลาที่ราคาย่อตัวลงมานะครับ ที่บริเวณ Demand หรือว่า Supply เนี่ยก็มักจะเลือกลงมาเก็บบริเวณที่เป็นโซนมี Volume สูงๆก่อนที่จะกลับตัวต่อตามเทรนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราอาศัยจังหวะนี้นะครับในการเข้าออเดอร์เนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีผลการเทรดที่ดีขึ้นได้ โดยกรณีที่เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เราจะวางจุดเข้าเนี่ยอยู่เหนือ Demand Zone นะครับที่มี Volume สูงๆ แล้วก็วาง เอส แอล เนี่ยใต้ Demand Zone เล็กน้อยนะครับในส่วนของ ที พี เนี่ยก็จะวาง ที พี ที่ Supply ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ กรณีเทรนลงก็เหมือนกันนะครับ เราจะวางจุดเข้าก่อนถึง Supply ที่มี Volume สูงๆ เพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็วาง เอส แอล เนี่ยอยู่เหนือ Supply ส่วน ที พี ก็วางก่อนถึง Demand Zone ที่อยู่ใกล้ที่สุดเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็ลองมาดูตัวอย่างกันดูนะครับ ว่าเราจะใช้งานเนี่ยไอ้เครื่องมือ Volume Profile ตรงนี้ยังไงนะครับอ่าอย่างแรกก็คือเราต้องดูเทรนก่อนนะครับ คือถ้าสังเกตเนาะก็คือมีการเบรกโครงสร้างฝั่ง buy ถูกไหมครับอ่าตรงนี้เนาะ break of structure สี่ ชั่วโมง ทีนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นเทรนขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะหา demand zone ในการเทรด ทีนี้ถ้าเกิดเราดูด้วยตาเปล่าสังเกตนะครับ มันจะมี demand zone เยอะมากใช่ไหมครับอ่าทีนี้ถ้าเกิดเราไปเข้าทุกโซนนะครับ เราคิดในกรณีที่เป็นราคาเนี่ยเกิดการกลับตัวจริงนะครับ หรือว่าเปลี่ยนเทรนเนี่ย ถ้าเกิดเราเข้าทุกโซนนะครับ เพราะว่าเราอาจจะกลัวตกรถใช่ไหมเลยเข้าทุกโซนเนาะ อาจจะเข้าโซนนี้ อ่า แล้วก็เข้าโซนนี้อีก ถูกไหมครับ ทีนี้เวลามันเปลี่ยนเทรนเนี่ย มันจะทำให้เราโดนลากแล้วก็โดน stop loss หลายโซนนะครับ ทีนี้มาดูกันเห็นไหมครับ ก็คือมี demand zone เยอะมากเลย ไม่รู้เทรดถึงตรงไหนนะครับ เราถึงจะเป็นจุดที่ยอมแพ้เนาะ ทีนี้จึงเป็นที่มาของการใช้ตัวช่วยด้วย Volume profile นะครับ แบบ Fixed Range Volume profile อันนี้เนาะอ่าทีนี้ Fixed Range เนี่ยมันทำงานยังไงก็คือมันเป็นการเลือกจุดที่มี Volume อ่าในกรอบเอ่อระยะเวลาที่เราสนใจอย่างเช่น เราอยากรู้ว่าอ่าตั้งแต่ low ตรงนี้ใช่ไหมครับ ขึ้นมาถึง high ตรงเนี้ยในกรอบ range ตรงเนี้ยอ่าตรงไหนมี volume สูงสุดอ่าเราก็กาง volume profile นะครับ มาถึงตรงนี้เลยเนาะโอเค มันจะบอกให้เรารู้ว่า demand ตั้งแต่ล่างขึ้นไปจนถึงข้างบนนะครับ มีตรงนี้ที่เป็น volume สูงสุด ก็คือเส้นตรงนี้นะครับ ก็คือเส้น พี โอ ซี เป็นจุดที่มี volume สูงสุดในโซนที่เราสนใจนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าสังเกตก็คือเราจะเลือกเฉพาะในจุดที่ยังไม่เคยใช้งานเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเคยใช้งานไปแล้วเราจะไม่ใช้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราดูเนี่ยตั้งแต่ล่างขึ้นไปมันจะมีจุดนี้จุดเดียวถูกไหมครับ ที่เป็น demand ที่มี volume สูงสุด เพราะฉะนั้นเราจะไม่สนนะครับว่าราคาอาจจะแตะตรงนี้หรือขึ้นไปก่อนหรือเปล่า เราจะสนแค่ว่าถ้าเกิดมี พี โอ ซี สูงสุดแล้วยังเป็น fresh zone เนี่ยเราจะใช้ พี โอ ซี ตรงนั้นเท่านั้นนะครับอ่าทีนี้กรณีนี้เราก็จะข้ามสองโซนแรกไปนะครับ แล้วก็มาโฟกัสโซนนี้โซนเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดเลยโซนนี้ไปเราจะถือว่ายอมแพ้ฝั่ง buy เนาะอ่ะโอเค ผมตัดสองโซนนี้ออกไปนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองโซนเนาะอ่ะทีนี้มันจะเหลือโซนเดียวถูกไหมครับ เราก็รอราคาย่อลงมานะครับเครื่องมือ Fix Range นะครับจะอยู่ในจะอยู่ในนี้นะครับให้มาดูตรงนี้นะครับ จะมีเครื่องมือ Fix Range Volume Profile อยู่เนาะเราก็กดใช้งานแล้วก็ลากตามที่บอกนะครับ ก็คือจากล่างขึ้นบนเนาะทีนี้ในส่วนของการ Set up ฝั่ง Buy นะครับเราจะเข้าตรงไหน ที พี ตรงไหน เราก็ก่อนอื่นเลยนะครับ รอให้ราคาเนี่ยย่อลงมาก่อน เดี๋ยวผมปรับเพิ่มนิดนึงนะครับ Demand นะให้คลุมประมาณตรงนี้เนาะแล้วก็ตั้ง stop loss นะครับ เผื่อไว้ก็สักไม่เกินร้อยจุดนะครับ เพราะว่าไม่งั้น อาร์ อาร์ มันจะลดน้อยเกินไปเนาะโอเค ประมาณนี้ครับอ่าแล้วก็จุดเข้าเรานะครับก็คือให้เข้าก่อน พี โอ ซี หน่อยนะครับ ไม่ต้องเข้าตรงมากก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเด้งนะครับก่อนที่จะถึง พี โอ ซี เนาะอ่าตั้งประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ดู supply zone ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็น supply ที่อยู่ใกล้ที่สุดก็โอเค จริงๆ ตรงนี้จะมีสาย เอส เอ็ม ซี ก็จะเรียก เอฟ วี จี ใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับเป็น supply ประเภทหนึ่งเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะ ที พี ที่แถวตรงนี้เนาะอ่าตั้งไว้สักตรงกลางก็ได้ครับ ประมาณนี้แล้วก็ set อาร์ อาร์ ให้ได้ประมาณสองนะครับ พยายามอย่าให้ต่ำกว่าสองนะครับอ่าโอเค ลองดูประมาณนี้นะครับ ที พี ก็กลางๆเนาะลองดูนะครับ โอเคก็ ที พี ไปนะครับ ก็จะสังเกตว่า ต่อให้ราคานะครับ พยายามย่อลงมาเนี่ย บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ ทำให้ราคานะครับเด้งกลับขึ้นไปต่อเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างต่อไปกันเนาะ โอเค ถือว่าถ้าเกิดเราใช้ไปแล้วนะครับ เราก็ต้องรอให้ราคาเกิด break of structure ใหม่นะครับ ดูว่าจะขึ้นหรือลงเนาะ โอเค ราคา เริ่ม break ลงนะครับ แบบนี้ ใช่ไหมครับ เราก็รอให้ราคาย่อขึ้นก่อนนะครับ โอเค ราคาเหมือนจะเริ่มย่อขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็มาดู พี โอ ซี ฝั่ง sell นะครับ ตอนนี้เราจะโฟกัส sell เนาะ เพราะว่าถือว่าเป็นเทรนลงนะครับ โอเค ตอนนี้ พี โอ ซี อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ อ่ะ เราจะวัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเราอยากรู้ว่า supply ที่ เราควรจะเทรดหรือว่าเป็นจุดที่มี volume สูงสุดเนี่ยอยู่ตรงไหน ถ้าวัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือมีบริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ เราก็ตีกรอบไว้นะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็จะเทรดเฉพาะจุดที่มี พี โอ ซี เท่านั้น แสดงว่าถ้าเกิดเลยแนวนี้ขึ้นไป เราจะยอมรับที่จะไม่เทรดต่อเนาะ โอเค ก็วางประมาณนี้นะครับ เพื่อหน่อยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อาจจะเซต อาร์ อาร์ ประมาณสองนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะ ที พี ไปนะครับ ก็จะสังเกตว่า อาร์ อาร์ สอง เนี่ยก็ไม่ค่อยยากนะครับ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ สำหรับวิธีการใช้เครื่องมือ Volume profile นะครับ เข้ามาช่วยคัด Demand Supply ในการเทรดเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเทคนิคที่นำมาฝากกันในวันนี้ ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ